หัวหน้าคังบอกกับพระเอกว่าในห้องนั้นมีผีจึงห้ามเข้าไป พระเอกคิดว่าคงเป็นเรื่องล้อเล่นและพูดติดตลกว่าผีก็ป่วยเหมือนกันเหรอเนี่ย จากนั้นก็ถามหัวหน้าคังอีกว่าคุณเป็นคนดีไหมเพราะเห็นใครๆเรียกหาคุณ หัวหน้าคังตอบว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณตายงโฮกำลังจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตป้ายอมก็ทำอาหารอย่างดีหลายชนิดตามที่คุณตาขอร้อง เพื่อให้ทุกคนในทีมจีนี่ได้อยู่กินข้าวด้วยกัน พระเอกจะไม่ร่วมกินข้าวด้วย และบอกว่าดูไม่เห็นน่ากินเลย นายเอกรีบหัวเราะกลบเกลื่อนและแก้ตัวแทนว่าพระเอกคงหิวเลยพูดไปเรื่อยเปื่อยเพื่อไม่ให้ป้ายอมเสียใจ ดงโฮลูกชายเจ้าของบ้านแวะกลับมาเอาสายชาร์จที่ลืมเอาไว้ หัวหน้าคังจึงชวนให้เขาอยู่ร่วมกินข้าวด้วยกัน หลังนั่งรออยู่สักพักฮีซุกลูกสาวของคุณตาที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศก็มาพร้อมสามีฝรั่งและลูกสาว เพื่อดูใจคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย ลูกสาวคุณตาเสียใจมากที่รู้ว่าคุณตาจะจากไปแล้ว และปรับความเข้าใจกับคุณตาได้ ดงโฮก็มองอย่างเศร้าๆทำให้เขาคิดถึงเรื่องความรักความผูกพัน เพราะเขาเองก็มีเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกับแม่ หลังจากนั้นคุณตาก็บอกให้ทุกคนทานข้าวกันได้ และหลานสาวก็ยังร้องเพลงให้คุณตาฟังอีกด้วย นั่นทำให้คุณตาอดคิดถึงภาพลูกสาวในวัยเด็กไม่ได้ คุณตารู้สึกมีความสุขมาก พระเอกก็ยังไม่ยอมกินอาหารร่วมกับทุกคน ทุกคนจึงคิดว่าเขาออกไปกินอาหารหรูตามลำพัง มีเพียงป้ายอมที่คิดว่าเป็นเพราะพระเอกเกิดมาไม่เคยกินของอร่อยแน่ๆเลย พระเอกออกมานั่งเหม่อๆคนเดียวและยิ้มให้กับคุณตา พร้อมกับเอาไส้กรอกที่นางเอกให้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนมากิน เมื่อดงโฮกลับมาเริ่มเปิดใจคุยกับแม่และปรับความเข้าใจกับแม่ได้ ดงโฮถามว่าแม่เปลี่ยนใจให้คุณตาคนนั้นมาพักที่บ้านของเราเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเงินหรือเปล่า แม่ตอบว่าไม่ใช่และเล่าเรื่องที่พระเอกพูดจาเตือนสติแม่คิดสั้นและมีชีวิตอยู่ต่อไป พอรู้ว่าเธอไม่อยากตาย การตายไม่ได้ง่ายดายและเขาก็ลองมาแล้วด้วย แม่ดงโฮรู้สึกขอบคุณพระเอกมากที่พูดจาแรงๆแบบนั้นจนทำให้คิดได้ และคิดว่าแม้ภายนอกพระเอกจะดูเป็นคนแข็งกระด้าง แต่จิตใจของเขากลับต่างออกไป ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังหลับอยู่ พระเอกเก็บลูกพลับมาฝากคุณตา แต่ท่านก็จากไปแล้วอย่างสงบนายเอกเข้ามาดูและบอกให้พระเอกปล่อยมือจากคุณตา ซึ่งพระเอกยังทำใจไม่ได้ เพราะไม่ได้ขอโทษคุณตา เรื่องที่เขาทำตัวไม่ดีนายเอกปลอบใจว่าคุณตาต้องเข้าใจแน่ หลังจากนั้นลูกสาวคุณตาก็มาบอกลาและขอให้ไปเจอกับคุณแม่ วันต่อมาป้ายอมไปห่วงพระเอกเมื่อไม่เห็นว่าเขามาทำงาน หัวหน้าคังคิดว่าพระเอกคงยังทำใจไม่ได้ เพราะคุณตายงโฮคือเคสแรกของเขา พระเอกออกมานั่งดื่มโดยชวนจินกูมานั่งเป็นเพื่อน พระเอกบอกว่าไว้ใจจินกูที่สุดจึงได้ฝากเงินและน้องหมาให้เขาดูแล เขาเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่ไม่เคยหัวเราะเยาะตอนที่เจอกันที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พระเอกยังบ่นต่อว่า ตอนเด็กมีแต่คนรังแก โดนซ้อมโดนทำร้ายตลอด ไม่เว้นแม้แต่พ่อที่เลี้ยงดูกันมาก็ทำร้ายเขา จนแทบไม่อยากจดจำใบหน้าของพ่อ เมื่อพระเอกเมาจนไม่ได้สติ จินกูเลยพาพระเอกนั่งรถแท็กซี่ไปส่งที่โรงพยาบาล ตามที่พระเอกบอกไว้ หัวหน้าคังถามว่าเป็นเพื่อนของพระเอกเหรอ จินกูบอกว่าแก่กว่าพระเอกสองปี และรีบขอตัวกลับไปทันที รุ่งเช้าพระเอกตื่นมาก็เรียกหาลูกจ๋า แต่กลับพบว่ามันนั่งสบายมาก มีนางเอกคอยป้อนอาหารให้ แถมเธอยังเอาบ้านหมาทาสีใหม่มาให้อีกด้วยนางเอกบอกพระเอกว่าเดี๋ยวจะขายบ้านแล้วค่าซ่อมรถมาให้ พระเอกบอกว่าขายรถไปแล้วล่ะนางเอกคิดว่างั้นคงไม่ต้องจ่ายแล้วแต่พระเอกกลับบอกว่าคนละเรื่องกันยังไงก็ต้องจ่ายทำเอานางเอกแอบเซ็งเมื่อหัวหน้าคังเข้ามาก็หาเครื่องดื่มแก้แห้งให้กับพระเอกพระเอกเลยถามว่าผีที่ห้องนั้นมันมีจริงหรอหัวหน้าคังบอกว่าเป็นผีที่กินคนด้วยและจะย้ายไปกินคนบริสุทธิ์เรื่อยๆจนต้องขังมันเอาไว้พระเอกประชดว่าขังไว้แล้วผีมันจะไม่ออกมาหรือไงบ้าบอจริงๆเมืองนี้ขนาดผีก็ยังบ้าต่อมาเซฮีเด็กสาวที่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายอาการของเธอก็เริ่มรุนแรงขึ้นและร้องไห้เสียงดังเมื่อเจ็บปวดจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จนทำให้รบกวนผู้ป่วยที่อยู่ร่วมห้องและก้าวร้าวกับนางเอกพยาบาลที่มาดูแลอีกด้วยพระเอกจะเข้าไปช่วยแต่หมอชิยุนก็เข้ามาพอดีและบอกให้นางเอกไปหยิบยาแก้ปวดมาให้นางเอกเสียใจที่ไม่รู้จะช่วยเซฮีอย่างไรเพราะไม่อยากทนเห็นเธอเจ็บปวดด้านซกจุนไปหาจินกยองที่คุกและถามว่าพระเอกอยู่ที่ไหนจินกยองประชดว่าจะถามคนที่ติดคุกอยู่จะรู้ได้ไงซกจุนจึงถามว่าเงินอยู่ที่ไหนจินกยองตอบว่าเงินไหม้ไปกับกองเพลิงแล้วตอนที่เธอกับพระเอกรมควันจะฆ่าตัวตายเธอเลยต้องติดคุกข้อหาวางเพลิงนี่ไงล่ะแต่ซกจุนก็ไม่เชื่อคิดว่าจุนกยองกำลังโกหกจินกยองบอกให้หยุดถามเรื่องเงินสามร้อยล้านได้แล้วเพราะที่ขายตัวเธอได้เงินไปตั้ง สองพัน ล้านซกจุนเลยต้องกลับไปด้วยความหงุดหงิดที่ไม่ได้เบาะแสอะไรต่อมาเมื่อหัวหน้าคังรู้ว่าเซฮีต้องการปรารถนาสุดท้ายเรื่องอะไรจึงสัญญาว่าจะช่วยแต่ขอร้องให้เธออย่าหาเรื่องผู้ป่วยคนอื่นอีกเซฮีไม่มั่นใจว่าทีมจีนี่จะช่วยได้เพราะรุ่นพี่พโยยูแทเป็นดาราที่ดังมากหัวหน้าคังยิ้มและบอกว่าคอยดูก็แล้วกันเซฮีมาขอโทษนางเอกนางเอกก็ไม่ได้โกรธเพราะเข้าใจดีว่าเซฮีเจ็บปวดมากเซฮีเข้าไปกอดนางเอกแล้วพระเอกก็เดินผ่านไปพอดีนางเอกจะแอบพูดให้พระเอกได้ยินว่าเจ็บก็บอกว่าเจ็บไม่งั้นใครจะไปรู้อยู่ที่นี่ไม่ต้องทนใช้ชีวิตทรมานไปหรอกหัดบอกความเจ็บให้คนอื่นรู้บ้างนางเอกตั้งใจให้พระเอกได้ยินเพื่อให้เขาเลิกปิดกั้นตัวเองสักทีหัวหน้าคังมานั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับพโยยูแทซึ่งเขาเป็นไอดอลด้านละครเวทีและไม่ง่ายเลยที่จะติดต่อไปหาเขาความปรารถนาสุดท้ายของเซฮีก็คืออยากแสดงละครร่วมกับพโยยูแทสักครั้งต่อมาหัวหน้าคังจึงได้ลากพระเอกมาด้วยเพื่อมาหาพโยคยูแทด้วยกันในงานแสดงละครเวทีของเขาจากนั้นก็บอกให้พระเอกไปถ่วงเวลากาดเอาไว้แล้วหัวหน้าคังก็แอบเข้าไปในสตูดิโอของละครเวทีแต่พโยยูแทนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนและไม่เคยเห็นหัวใครเมื่อหัวหน้าคังเข้าไปขอร้องให้เขามาร่วมแสดงละครกับผู้ป่วยคนหนึ่งเขาก็ไม่สนใจจะฟังและรีบเดินออกไปทันทีพระเอกกลับมาช่วยป้ายอมทำอาหารเลยได้รู้ว่าที่ป้ายอมมาเป็นแม่ครัวจิตอาสาในทีมจีนี่ก็เพราะลูกสาวที่เคยป่วยและรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ได้ขอร้องให้ป้ายอมนั้นช่วยเหลือคนอื่นต่อไปแม้เธอจะจากไปแล้วก็ตามเมื่อพระเอกรับรู้เรื่องราวอันน่าเศร้านี้ก็ยอมกินอาหารที่ป้ายอมทำแต่ในใจก็หดหู่จนแทบกินไม่ไหวจึงได้เดินออกไปข้างนอกเมื่อพระเอกกลับมาอีกครั้งป้ายอมถามว่าอาหารที่ทำไม่อร่อยเหรอพระเอกพูดเชิงแม่ป้าน้อยใจว่าตนเองไม่ได้ชอบกินอะไรเป็นพิเศษเพราะกินเพื่ออยู่เท่านั้นต่อมาขาของหัวหน้าคังก็หายแล้วและสามารถถอดเฝือกออกได้แต่เขาขออนุญาตหมอที่จะใส่เฝือกต่อไป เพราะต้องการรั้งพระเอกให้ทำงานอยู่กับเขาต่อไปนั่นเอง หลังจากนั้นหัวหน้าคังก็นัดพระเอกไปเจอกันที่โรงละครเพราะมีการออดิชั่นนักแสดงหน้าใหม่ซึ่งงานนี้พโยยูแทมาเป็นกรรมการตัดสินด้วยหัวหน้าคังนำบันทึกเสียงการร้องเพลงของเซฮีไปเปิดบนเวทีให้พโยยูแทและคณะกรรมการฟังโดยบอกว่าเธอเป็นนักแสดงหน้าใหม่และเรียนการแสดงมาห้าปีแล้วมีพโยยูแทเป็นแรงบันดาลใจในการแสดงหัวหน้าคังขอร้องให้พโยยูแทเห็นใจในอาการป่วยระยะสุดท้ายของเซฮีที่ปรารถนาจะแสดงคู่กับเขาสักครั้งแต่พโยยูแทก็ไม่สนใจและให้เจ้าหน้าที่ลากตัวหัวหน้าคังออกไป พระเอกมาเห็นพวกกาดลากตัวหัวหน้าคังออกมาโยนเอาไว้ก็รู้สึกโมโหมากจะเข้าไปต่อยแต่หัวหน้าคังก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะช่วยเซฮีไม่ได้พระเอกพาหัวหน้าคังกลับก็ถามไม่ได้ว่าการทำงานตามคำขอสุดท้ายให้ผู้ป่วยมันฟรีจริงเหรอหัวหน้าคังบอกว่าฟรีจริงๆเราเรียกว่างานอาสาไง พระเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำต้องทนให้คนอื่นมาทำตัวแย่ๆใส่ด้วย ซอกจุนยังโทรหาพระเอกไม่เลิกพระเอกเลยโยนมือถือทิ้งไปเลยเพื่อไม่ให้เขาติดต่อได้อีกเมื่อกลับมาถึงโรงพยาบาลหัวหน้าคังจัดแจงหาถุงนอนให้กับพระเอกพระเอกยังงงๆที่หัวหน้าคังชอบพูดจากัดกันตลอดแต่ก็ดูเหมือนเป็นห่วงเป็นใยเขารวมถึงป้ายอมก็คอยห่วงเวลาไม่ยอมกินข้าว นั่นทำให้พระเอกเริ่มรู้สึกดีเมื่อได้อยู่ในทีมจีนี่และคิดว่าถ้าอยู่ที่นี่สักวันหนึ่งที่ป่วยหนักคนที่นี่ต้องช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้แต่พระเอกก็คิดว่าไอ้ชีวิตสงบสุขเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกนานไหมเพราะชีวิตเขามันไม่เคยสงบสุขเลย ตกกลางคืนป้ายอมแอบเข้าไปในห้อง สี่ศูนย์สาม ที่ล็อกเอาไว้และโทรรายงานหัวหน้าคังว่าคนในห้องนั้นยังโอเคอยู่ในขณะเดียวกันหัวหน้าคังก็นั่งมองรูปลูกชายของตัวเองอยู่ท้ายรถพระเอกนอนฝันร้ายและคิดถึงเรื่องราวที่ช่วยเหลือจินกยองไว้ตอนเด็กๆพระเอกคอยปกป้องดูแลเธอเสมือนน้องสาวแท้ๆแต่สุดท้ายพระเอกก็ไม่สามารถปกป้องเธอไว้ได้ตลอดเมื่อเธอต้องขายตัวและทำงานให้กับพวกของซอกจุนพระเอกเสียใจมากและไม่มีทางออกจนวันหนึ่งจินกยองชวนพระเอกรมควันตายไปพร้อมกันเพื่อหวังหลุดพ้นจากช่วงเวลายากลำบากนี้แต่พระเอกก็เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ ป้ายอมมาปลุกพระเอกแต่เช้าให้ออกไปซื้อของให้หน่อยและเรียกพระเอกว่าหัวหน้าจิ๋ว พระเอกเดินไปก็บ่นไปตลอดทางแต่ในใจก็แอบชอบกับคำเรียกนี้ ต่อมาโซจินนำข่าวมาบอกทุกคนในโรงพยาบาลว่าพโยยูแทเปลี่ยนใจแล้วเขาจะเข้าร่วมแสดงละครให้กับเรา เพราะพโยยูแทดันไปสร้างข่าวฉาวทำร้ายร่างกายคนอื่นเข้าต้นสังกัดของเขาจึงติดต่อหัวหน้าคังมาเพื่อหวังสร้างภาพลักษณ์ดีๆลบข่าวฉาวของพโยยูแทนั่นเองนางเอกมาเซลเซฮีว่าชอบผู้ชายแบบนั้นไปได้ไงได้ข่าวว่าไร้มารยาทสุดๆแถมยังเป็นเสือผู้หญิงอีกด้วย เซฮีบอกว่าโลกนี้ก็ไม่ได้มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดและเธอก็ไม่ใช่คนดีอะไรด้วยเมื่อข่าวว่าดาราจะมาที่โรงพยาบาลทุกคนก็แห่ไปกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่มีเพียงพระเอกที่ดูจะไม่สนใจและบอกว่าดาราก็คนเหมือนกันแหละเมื่อพโยยูแทมาถึงหัวหน้าคังมาขอบคุณที่เขามาเขาจึงรีบบอกว่าไม่ใช่เพราะจดหมายที่เพื่อนลุงส่งให้หรอกนะ เพราะยังไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วเขาเปิดอ่านมันแล้วได้เห็นรูปเซฮีที่หน้าตาสวยมากเลยยอมมาแสดงละครด้วยแต่เมื่อพโยยูแทเห็นเซฮีตัวจริงก็แอบช็อกเบาๆเพราะเธอไม่สวยเหมือนเดิมแล้วเซฮีบอกความปรารถนาของตัวเองที่อยากจะแสดงละครเวทีกับเขาสักครั้งที่โรงพยาบาลแห่งนี้และเธอยังเขียนบทพร้อมขอให้คนในโรงพยาบาลแสดงด้วยอีกเจ็ดคนและดูเหมือนว่าเซฮีจะได้คนครบแล้วโดยในนั้นก็มีพระเอกรวมอยู่ด้วยพโยยูแทแอบเซ็งเพราะดูท่างานนี้จะไม่ใช่ง่ายๆซะแล้วจากนั้นก็ขอให้เซฮีแสดงกับเขาสองคนก็พอแต่เซฮีก็ยืนยันว่าจะต้องมีคนอื่นๆร่วมด้วยเซฮียังเขียนบทให้พระเอกกับนางเอกเป็นคู่รองอีกด้วยโดยทั้งคู่ต้องแสดงเป็นคู่รักกันพระเอกเลยบ่นว่าทำไมต้องเล่นกับผู้หญิงประหลาดด้วยนางเอกก็บ่นประชดว่าคุณน่ะสิผู้ชายชีวิตพังเน่าเฟะเลยวันหมดอายุไปไกลแล้วด้วยและการแสดงละครเวทีครั้งนี้หัวหน้าคังก็เป็นผู้กำกับให้กับเซฮีหลังคุยเรื่องละครกันเสร็จเซฮีเรียกพระเอกว่าพี่และขอโทษเรื่องที่เธอพูดจาไม่ดีใส่เขาตอนเจอกันวันแรกพระเอกจะไม่เล่นละครเพราะเกิดมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้นางเอกก็บ่นว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันครั้งแรกก็ไม่อยากมีฉากหวานๆกับคุณหรอกฉันก็เลือกเหมือนกันพระเอกเลยขึ้นเลยถามว่าผมมันเป็นยังไงเหรอที่บอกว่าเน่าเฟะหมดอายุทำไมต้องพูดจาแรงๆใส่ด้วยนางเอกบอกว่าก็คุณมายั่วโมโหก่อนทำไม เซฮีรู้สึกว่าคู่นี้เข้ากันดีนะนางเอกรีบบอกว่าพูดอะไรแบบนั้นฉันชอบผู้ชายหุ่นดี พระเอกบอกว่าผมก็หุ่นดีนะแหมหลงตัวเองซะไม่มีอ่ะพระเอกต่อมาทุกคนที่ร่วมแสดงละครก็มาซักซ้อมกันใหญ่ไม่เว้นแม้แต่พระเอกปากบอกว่าไม่อยากเล่นแต่ก็แอบมาซ้อมเต้นอยู่เหมือนกันป้ายอมเอาแกงกะหรี่มาให้พระเอกลองกินเพราะเดาว่าต้องเป็นจานโปรดของเขาแน่ความจริงแล้วมันก็เป็นจานโปรดของพระเอกจริงๆซึ่งชอบกินตอนเด็กๆตอนสมัยอยู่โรงเรียน แต่พระเอกก็โกหกป้าไปว่าป้าเดาผิดแล้วหลังจากนั้นพระเอกมาช่วยป้ายอมทำอาหารเป็นการขอบคุณที่ทำแกงกะหรี่ให้กินป้ายอมแซวว่าพระเอกเหมือนเป็นลูกหัวหน้าคังเลยจนพระเอกรู้ว่าหัวหน้าคังก็มีลูกชายด้วยและแขวนรูปไปที่รถแต่ป้ายอมก็บอกให้พระเอกอย่าไปถามเรื่องส่วนตัวอะไรพวกนี้กับหัวหน้าคังเพราะไม่เคยได้ยินเขาพูดถึงเลย เมื่อนางเอกผ่านมาหยิบน้ำแข็งป้ายอมช่วยกินผักดองที่กำลังทำพระเอกเลยป้อนให้นางเอกและเช็ดปากให้เธอด้วย ช็อตนี้นางเอกถึงกับใจสั่นโดนพระเอกตกไปเบาๆพระเอกถามว่าอร่อยไหมเป็นไงบ้างเธอก็ตอบว่าจืดไปและรีบเดินออกไปเลยแอบเขินพระเอกซะงั้นและไปแอบยืนมองพระเอกอยู่หลังประตูป้าแม่บ้านผ่านมาเห็นเข้าจึงทักนางเอกว่ากำลังมองอะไรอยู่ทำไมหน้าแดงแบบนั้น เธอจึงรีบแก้ตัวว่าวันนี้อากาศมันร้อนมากการซ้อมละครก็ดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดีเว้นแต่พระเอกกับนางเอกแอบกัดกันตลอดแต่ทั้งหมดก็มีความสุขกับการซ้อมเต้นระหว่างที่พระเอกซ้อมบทพูดบอกรักกับนางเอกพระเอกก็เกรงหนักมากจนพูดไม่ออก ทุกคนจึงได้แซวพระเอกว่าไม่เคยมีความรักใช่ไหมถึงพูดติดขัดแบบนี้พระเอกแก้ตัวว่าทำไมจะไม่เคยล่ะแต่ดูเหมือนพระเอกจะไม่เคยมีจริงๆนะเนี่ยระหว่างที่ทุกคนซ้อมหมอชีอุนก็มายืนแอบดูอยู่ด้วยต่อมาก็มีเคสที่ผู้ป่วยจากไปอย่างกระทันหันลูกสาวของผู้ป่วยมาลาเป็นครั้งสุดท้ายพระเอกแอบมองอย่างเศร้าๆหลังจากนั้นหัวหน้าคังและพระเอกก็ขับรถพยาบาลพาศพผู้ป่วยไปจัดการทำพิธีต่อไป เมื่อหมอชีฮุนเห็นว่านางเอกข้อเท้าแพลงจึงได้เอายามาให้ และขอโทษที่ค้านเรื่องที่นางเอกและทีมจีนี่ทำก่อนหน้านี้ นางเอกเข้าใจดีว่าเขาก็คงมีจุดยืนของเขา หมอถามว่าพระเอกทำงานเป็นยังไงบ้างนางเอกก็เล่าว่าพระเอกพึ่งพาได้มากเลย และผู้ใหญ่ทุกคนก็เอ็นดูเขาด้วย คิดไม่ถึงว่านักเลงอย่างเขาจะทำงานได้ดี และเขาก็ชอบใส่ใจคนอื่น ใครใช้อะไรก็ทำหมดนางเอกพูดไปก็ยิ้มไป จนหมอแอบคิดว่าหรือตัวเองจะหมดหวังซะแล้ว รุ่งเช้าหัวหน้าคังมาคุยกับหมอชีฮุนที่ไม่ค่อยเห็นเขามาที่โรงพยาบาลเท่าไหร่ ตั้งแต่ที่คุณยุนจากไป และรู้ว่าหมอชีฮุนคงไม่ชอบสิ่งที่ทีมจีนี่ทำ แต่หัวหน้าคังก็เข้าใจหมอและรู้สึกขอบคุณหมอตลอดที่เคยให้ที่พักกับเขาที่ห้อง สี่ศูนย์สาม แถมยังรักษาเขาฟรีๆจนหายอีกด้วย หัวหน้าคังบอกกับหมอชีฮุนว่า สิ่งที่ทีมจีนี่ทำอยู่ก็เหมือนเป็นการแบ่งปันความรู้สึกขอบคุณกับคนอื่นๆเหมือนที่หมอทำ พระเอกนอนอยู่ในรถจนตื่นขึ้นมาอีกที เห็นไฟในห้อง สี่ศูนย์สาม เปิดอยู่ แต่พอไปดูห้องมันก็ถูกล็อกเอาไว้ พระเอกจึงกลับมาบอกเรื่องนี้กับนางเอก แต่เห็นเธอกำลังหลับอยู่ แถมหัวกำลังจะโขกกับโต๊ะอีกด้วย พระเอกเลยช่วยจับหัวเธอเอาไว้นางเอกตื่นขึ้นมาคิดว่าพระเอกมาหยุมหัวกันและหยุมหัวกลับ ต่อว่าพระเอกคิดจะหยุมหัวคนตอนหลับหรือไง พระเอกบ่นว่าแค่อยากจะช่วย จากนั้นก็ถามว่าห้อง สี่ศูนย์สาม ทำไมถึงล็อกไว้ตลอดนางเอกบอกว่าเพราะมันเป็นห้องเก็บของ แต่มันกลับไม่ตรงกับที่พระเอกได้ยินมา เพราะหัวหน้าคังบอกว่าเป็นห้องของคนไข้ นางเอกบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะใช่ เพราะห้องมันไม่พอ แต่ตอนนี้ใช้เก็บของอยู่ พระเอกจึงได้บอกว่าในห้องนั้นมีผีนะนางเอกเลยแกล้งทำหลอกผีพระเอกซะเลย และบอกว่าเชื่อก็บ้าแล้ว โลกนี้ไม่มีผีจริงๆสักหน่อย และแซวพระเอกว่าคงรู้สึกผูกพันกับที่นี่แล้วใช่ไหม พระเอกก็ไม่ยอมรับและเถียงว่าไม่ใช่สักหน่อย ต่อมาพโยยูแทก็มาซ้อมละครด้วย แต่ก็ทำแบบไม่ค่อยเต็มใจนัก ป้าแม่บ้านจึงได้ขู่ว่าจะแฉให้หมดว่าทำเพื่อกู้ภาพลักษณ์ ทีนี้ได้พังแน่ พโยยูแทจึงยอมทำตัวดีๆ และตั้งใจซ้อมละครกับเซฮี ระหว่างที่พโยยูแทซ้อมละครกับเซฮี ได้สัมผัสมือเธอเบาๆ นั่นทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวยังไงไม่รู้ ด้านพระเอกกับนางเอกก็เริ่มเขินๆ พระเอกรู้สึกเกรงเหมือนเดิม ก่อนพโยยูแทจะกลับ เซฮีเอาถุงมือมาให้กับเขา และขอบคุณเขาที่มาร่วมแสดงด้วย ความอ่อนโยนจริงใจของเซฮีแอบทำให้ใจของพโยยูแทหวั่นไหว และคิดไปว่าหรือจะตกหลุมรักคนที่ใกล้ตายเขาแล้ว วันต่อมาทุกคนมาช่วยกันจัดเวที พระเอกอดถามเอกไม่ได้ว่าทำไมเธอต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง และมาทำงานอาสาอะไรพวกนี้ด้วย เธอจึงเล่าเรื่องที่แม่ป่วยเป็นมะเร็ง คือหนึ่งแม่เจ็บปวดมาก พี่ชายก็เข้ากรม รถพยาบาลเข้ามาไม่ได้ เพราะหิมะตกหนัก เธอพยายามแบกแม่ออกมาเพื่อจะพาไปโรงพยาบาล แต่ก็แบกไม่ไหว เกลียดตัวเองมากที่ไม่แข็งแรงพอ จึงได้บอกกับตัวเองเสมอว่าต้องออกกำลังกายและมีชีวิตอยู่นานๆ เพื่ออยู่เคียงข้างคนไข้ในนาทีสุดท้ายให้ได้ พระเอกถามถึงรอยสักที่แขนของนางเอกด้วย เธอตอบว่าเป็นภาษาลาตินที่แปลว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ ต่อมาอาการของเซฮีก็แย่ลง แต่เธอก็ยืนกรานว่าจะขอแสดงละครเวทีให้ได้ แม้ต้องตายบนเวทีก็ยอม หมอชิอุนไม่ต้องการให้เซฮีทำแบบนั้น เพราะเป็นห่วงว่าเธอจะเหนื่อยมากๆ นางเอกจึงไปช่วยพูดกับหมอชิอุนว่าเซฮีคงจะมีความสุขมาก ถ้าได้แสดงละครครั้งสุดท้าย เพราะเตรียมการแสดงไว้หมดแล้ว หมอตำหนินางเอกที่เป็นพยาบาล แต่กลับปล่อยให้คนไข้กดดันร่างกายตัวเอง ไปให้ท้ายทำเรื่องแบบนี้ จากนั้นก็บอกต่อว่าต่อไปนี้ห้ามอ้างความต้องการของคนไข้แล้วไปทำอะไรกับหัวหน้าข้างอีก โดยไม่ได้รับอนุญาต พระเอกที่ได้ยินก็เข้ามาต่อว่าหมอชีฮุนไม่ควรขึ้นเสียงต่อหน้าคนอื่น หมอเป็นพระราชาหรือไง หมอบอกว่าคำพูดของเขาจริงจัง พระเอกบอกว่าไม่ได้ล้อเล่นเหมือนกัน และสิ่งที่ทำอยู่ก็คือความปรารถนาดี อยากทำตามคำขอของคนไข้ ต้องขออนุญาตกันด้วยหรอ บ้าบอเกินไปแล้ว แต่หมอชิอุนกลับบอกให้พระเอกออกไปจากโรงพยาบาลนี้ซะ ถ้ายังทำตัวแบบนี้ พระเอกจึงได้ถามว่าจะให้ผมกลับเข้าคุกหรอ จะรับผิดชอบไหวหรอ หมอจึงได้ถามว่าแล้วจะทำบ้าอะไร พระเอกยืนยันว่าจะทำตามคำขอของคนไข้ให้ได้ เพราะเขาอยู่ทีมจีนี่